สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแอดยีนพารวยนะคะ กับฮานอยสามนอยนะคะฮานอยเม็ดเดียวนะคะฮานอยสามนอยเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวแข็งๆนะจ๊ะ ถ้าเข้าก็คือเข้านะคะ ถ้าหลุดก็คือหลุดนะคะ ก็ตัวเดียวเม็ดเดียว เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ได้ตั้งแต่เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ ชื่นชอบรอบไหนเราก็ตามรอบนั้นนะคะ ก็เน้นๆที่สองตัวบนล่างนะคะ ตัวเดียวเม็ดเดียวเนาะ ถ้าชื่นชอบก็ตามได้ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ผ่านได้เช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็ชมอย่างมีสตินะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ สิบเอ็ด เดือน เก้า ปี หกสี่ นะคะ เราก็มาสรุปแนวทางกันก่อนนะคะ ว่าในงวดวันที่ สิบ แนวทางมาตัวไหนได้บ้างนะคะ แนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ มาดูที่รอบเฉพาะกิจกันก่อนเลยนะคะสำหรับเม็ดเดียวตัวเดียวของเรานะคะ ว่าจะมาน้อยไหนบ้างหรือว่าไม่มาเลย มาลุ้นพร้อมๆกันนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ แปดศูนย์สาม กับสองห้านะคะ แปดศูนย์สามกับสองห้านะคะ ตัวเด่นเราสี่ก็ยังไม่มานะจ๊ะ ก็หลุดไปนะคะ ก็ไปต่อด้วยรอบพิเศษกันต่อเลยนะคะ พิเศษเราศูนย์ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์ห้านะคะ ตัวเด่นเราสี่ ก็ยังไม่มาอีกนะคะ มีสามกับห้า กระโดดข้ามสี่ไปเลยเนาะศูนย์มาแบบเด้งๆนะคะ ก็ ยังไม่มานะคะ ก็หลุดไปนะคะ ก็ไปต่อด้วยรอบปกติกันเลยจ้า รอบปกตินะคะห้า สองเก้า แล้วก็เจ็ดสามนะคะ สองเก้ากับเจ็ดสาม สี่เราก็ ไม่มานะคะ ก็สูตรก็มีเข้ามีหลุดเนาะแนวทางก็มีขึ้นมีลงทุกวันนะคะ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็มาต่อด้วยรอบ วี ไอ พี กันเลยนะจ๊ะ รอบ วี ไอ พี นะคะ หนึ่งศูนย์แปด กับสามแปดนะคะ สี่เราก็ไม่มาอีกนะคะ วันนี้มาแต่สามกับแปดปิดเด้งๆเลยนะคะ ก็หลุดไปนะคะ สี่เราไม่มาวันนี้จุด ปุดกระจายเลยนะคะ ไม่ใช่แตกกระจายนะคะ หลุดกระจายจ้ะพี่น้องจ๋าวันนี้เนาะ ไม่มาจริงๆนะคะ วันนี้เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดนะคะ ก็มาดู ที่มานะคะสามมานะคะเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ สามมาสี่น้อยนะคะ วันนี้สุดยอดมาก สุดยอดกับสามมากนะคะ สุดยอดจริงๆ ก็ เดี๋ยวดูสถิติก่อนเนาะ สิบสี่ สิบสี่วัน อ่ามาสิบสี่วันสิบห้าวันนะคะ มาสิบห้าวันติด แล้วก็มาหลุดอยู่ที่วันที่เจ็ดนะคะ หลุดวันที่เจ็ด ให้รูดสี่สี่ไม่มาเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า แอด แอดไม่ได้นับ แอดไม่ได้นับเฉพาะกิจเนาะแอดนับแค่พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ นับสามนอย เน้นที่สามนอยก็เขาไปเฉพาะกิจเนาะแอดก็เลยไม่ได้นับนะคะ ก็หลุดนะคะ ที่จริงก็ถ้าสี่นอยก็ยังไม่หลุดนะ ถ้าสี่นอยก็มาแต่ เอาแค่สามนอยก็หลุดสิบห้างวดหลุดงวดหนึ่งแล้วก็นับหนึ่งใหม่นะคะ วันที่แปดนับหนึ่งใหม่ วันที่เก้าสองวันนะคะ มาวันที่เก้าขอวันที่มาได้สองวันก็วันนี้ก็หลุดนะคะ วันที่สิบหลุดนะคะอ่าสองวันหลุดหนึ่งวันก็โอเคนะคะพรุ่งนี้ต้องปังนะคะ วันที่สิบเอ็ดนี้เราต้องปังนะคะ วันนี้เรา วันที่สิบเราไม่ปังนะคะ เราไปปังวันที่สิบเอ็ดกันต่อเลยนะคะ เอาแบบ สามนอยสี่นอยไปเลยนะคะ วันที่สิบเอ็ดนะคะ เดือนเก้านะคะ ปีหกสี่จ้า ห้านอย สามนอยนะคะ เม็ดเดียว แคนแคนจ้า เน้นเน้นสองตัวบนล่างนะจ๊ะ อืม เม็ดเดียวตัวเดียว ชอบก็วิ่งเลย รูดเลยนะจ๊ะ ถ้าชอบก็วิ่งเลยรูดเลยนะคะ วิ่งได้รูดได้ เฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ชอบรอบไหนตามรอบนั้นจ้ะ อันนี้กันเบิ้ลให้นะ กันเบิ้ลให้ ให้สองเบิ้ลพอไม่ต้องเยอะนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้ หรือว่าใครจะชอบเบิ้ล ใครชอบเบิ้ลก็กันเบิ้ลไว้ก็ดีนะคะ อืม กันให้สักสี่ชุดเนาะ อ่ะ ห้าห้าไปด้วย ห้าห้ากับเก้าเก้า สองสองหนึ่งหนึ่งนะคะ กันเบิ้ล ส่วนตัวเด่นให้รูดสองนะคะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด แล้วก็สองเก้านะคะ นี่คือการรูด นี่คือการรูดนะจ๊ะ ถ้าชอบก็แคปไว้จดไว้เป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับผู้ที่แอดชอบเนาะ ก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง ก็กันเบิ้ลนะคะ ชอบก็ตามนะจ๊ะ สองสาม สองสี่ สองเก้า ก็สองเจ็ด ท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ก็แคปไว้จดไว้จ้า ท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบก็ผ่านได้เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า